กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกหกเจ็ด Reefer เป็นไงบ้างครับ ดูกันเพลินเลยไหมครับ ไอตัวผมเองนี่ผมก็ยังนั่งดูได้แบบ ผมว่าผมดูเกินสิบรอบอะครับ ชิลมากๆเลยเนาะ นั่งดู ปะการังพิ้วแล้วก็มีเสียงดนตรีขอบ ก็เพลินๆดีนะครับ จริงๆผมก็ชอบนั่งดูอยู่แล้วล่ะครับ ตอนกลางคืนเนาะ ก่อนที่ไฟจะดับ เขาก็จะบูบูหน่อย กลางวันจะไม่บูเท่านะครับ แล้วส่วนใหญ่ตอนกลางวันก็ทำงานอยู่ด้วย ช่วงนี้อากาศดีนะครับ ฝนตกทุกวันกลัวมากเลย กลัวไฟดับ <laughs> ผมว่าพี่ๆน้องๆชาวตู้ทะเลทุกๆท่านก็น่าจะกลัวเหมือนกับผมนะครับ ด้วยความที่ไอ้ตู้ผมตู้เนี้ยครับเป็นตู้กองหลัง แล้วก็ไม่มีระบบ น้ำล้นด้วยนะครับ เนี่ยคือกังวลมากเลย ถ้าเกิดว่าไฟดับ <coughs> ขอโทษนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดไฟดับขึ้นมาเนี่ย ตรงช่องกองข้างหลังนะครับ น้ำจากข้างหน้าตู้ก็จะไหลไปที่กองหลัง แล้วก็จะดันขึ้นนะครับ แต่จากที่ผมเว้นไว้เนี่ย ผมก็ไม่เคยปิดปั๊มทิ้งนะครับ ว่ามันจะล้นไม่ล้น ไม่เคยลองเอง แต่คิดว่าน่าจะปิ่มๆ ก็กลัวเหมือนกัน กลัวน้ำมันจะล้นเหมือนกัน ก็ขอแบบว่าอย่าดับนานอะไรเงี้ยครับ แค่ไฟตกก็พอ ก็ วัดดวงกันไป แต่ก็พยายามศึกษาหาตัวสำรองไฟอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่เจอที่ชอบ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลเยอะเนาะ ผมเพิ่งไล่ดู แล้วที่สำคัญราคาก็สูงมากๆเลย ไม่เป็นไร ก็ภาวนาอย่าให้มันดับไปก่อนช่วงนี้ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตตู้กันนะครับว่า ตู้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ในระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ อาทิตย์ที่แล้วผมเปลี่ยนปั๊มคลื่นใหม่นะครับ ถ้าพี่ๆที่ติดตามกันอยู่นะครับ ก็ปั๊มคลื่นก็ดีนะครับ ไอตัว power option นะครับ ที่ตอนแกะกล่องอะที่ผม ยังไม่ค่อยรู้ว่าคืออะไร ตัวนั้นน่ะก็คือเมื่อเรากดไปเนี่ย ตัวปั๊มคลื่นจะหยุดทำงานนะครับ เหมือนปิดและเปิด เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ เท่าที่รู้คร่าวๆนะครับ คลื่นดีมากนะครับ ชอบมากๆ ผิวดีมาก แล้วก็ อย่างอื่นก็โอเคนะครับ โปรตีนสกรีมเมอร์ก็ทำงานดี ไม่ได้ล้างมาสักสองอาทิตย์แล้วเนาะ ผมเปลี่ยนแบคทีเรียใหม่ สองอาทิตย์ครั้ง แล้วก็ค่าแมกนีเซียมกลับมา อยู่ที่ สอง ร้อย หน่อยๆ ยังไม่ถึง สามร้อย เลยนะครับ <laughs> ค่อยๆปรับไป ล่าสุดวัดไปได้ก็ได้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะครับ แคลเซียม สี่ร้อยสามสิบ ตามที่ต้องการแล้ว อันนี้ไม่น่าเป็นห่วง เค เอช ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปด เอ้ย เจ็ดจุดห้าถึงแปด นะครับ ขอโทษนะครับ ก็โอเค ปะการังบานดีนะครับ เหลือแต่ค่าแมกนีเซียมอย่างเดียว ตอนนี้ก็เริ่มเจ้าพวกกระดุมเริ่ม เริ่มมีการแตกตัวออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ เราไปดูกระดุมกัน ตอนนี้กระดุมเริ่มแล้วนะครับ ถ้าสังเกตจะมีเจ้าเนี่ยครับ ที่ยืดกว่าเพื่อนเนี่ยครับ นี่เจ้านี้ สองตัวเนี้ยจะยืดที่สุดในตู้แล้วนะครับ ผมก็พยายามปรับไฟแล้ว ถ้ายังไม่ดีเดี๋ยวจะลองย้ายขึ้นไปนะครับ แล้วก็ผมมีอีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือผมคิดว่าจะเพิ่มไฟสักอีกหนึ่งโคมนะครับ เพื่อคิดว่าน่าจะเพียงพอมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าไฟไม่ดีนะครับ อาจจะไว้สูงเกินไปหรือยังไง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ไม่เป็นไร เนี่ยครับ ดูใกล้ๆกัน เห็นไหมเนาะ ตรงโคนด้านล่างเนี่ยครับ จะมีออกมาหนึ่งหัวนะครับ นี่มุมนี้จะเห็นชัดเลย เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ฝั่งเข้าไปหาแฮมแฮมเมอร์ครับ ตรงนั้นก็จะมีอีกหนึ่งหัว เดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดู ว่าจะเห็นไหมเนาะ โอ้ยไม่เห็น เล็กมากๆครับ เล็กมาก แล้วก็เจ้า เจ้านี่ก็ตั้งแต่เปลี่ยนทรายนะครับ ก็ยังไม่ยอมกลับมาบาน เหมือนเมื่อก่อน นี่ เจ้านี่ก็ด้วย เจ้านี่จะบานๆหุบๆนะครับ แล้วก็จริงๆสีเหลืองเนี้ย เจ้ากระดุมสีเหลืองเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ชื่อเขาเยอะมาก ก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มมาเหมือนกัน เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหัวอยู่ข้างล่าง ทอสบัง เดี๋ยวจะมีเพิ่ม อ่า ตัวแฟกเนี่ยนะครับ เจ้ากระดุมสีเหลืองเนี่ย ผมได้ตอนได้มาได้มาแค่สามหัวเองนะครับ จากตู้เก่าอะนะครับ ก็น่าจะอยู่กับผมมา ห้าหก เดือนแล้วครับตอนนี้ แป๊บเดียวเองนะครับ ออกมาหลายหัวเลย แล้วก็ไอ้เจ้าแฟกที่ยืดนั้นก็ออกมาอีกสองนะครับ เจ้าแฟกนั้นก็น่าจะมีสี่เดือนห้าเดือนประมาณนี้ บ่งบอกว่าตู้ก็ถือว่ามีความเสถียรอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ในตอนนี้นะ <laughs> คิดว่าจะน่าจะพยายามคงให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มขยายแล้วก็แสดงว่าสภาพแวดล้อมก็น่าจะโอเคสำหรับเขานะครับ แล้วก็นี่นะครับ ปั๊มปิ้ง ตรงนี้ เมื่อก่อนอ่ะผมจะไว้ข้างหลังตรงที่หินที่อยู่ของหินนะครับ ผมย้ายมาไว้ข้างหน้า ก็เพลินๆดีครับ ปั๊มปั๊มหุบหุบปั๊มปั๊มหุบหุบ แล้วก็ปิวไปอยู่กับหอย นี่นะครับเห็นไหมครับ เขาปิวไปแปะอยู่ที่หอยมือแมวเลย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จะเรียกยังไงอะ หนึ่งก้านนะ หนึ่งกิ่ง ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ แล้วก็ไปปั๊มปั๊มบานบานอยู่ หุบหุบปั๊มปั๊มอยู่นะครับ ข้างหลังนี่นะครับ ปั๊บปั๊บ ก็เพลินๆดีนะครับ แฮมเมอร์ก็บานดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรผมย้ายที่จากข้างบนตรงขาวๆเนี่ยครับ ผมย้ายลงมาอยู่เรียงเป็นระดับก็เปลี่ยน feel บ้างครับ เบื่อแล้ว เบื่อก็ย้าย ถ้าสังเกตยังมีคราบกาวอยู่เลยนะ ผมยังไม่ได้งัดคราบกาวออกมาเลย <laughs> ส่วนออกโอเคนะครับ บานดี ไข่ปลาหมึกข้างหลังก็ไม่น่าเป็นห่วงอยู่แล้ว เพราะเจ้านี่ถึกมากๆ ถึกมากๆครับ เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนทราย ขยับหิน ขยับที่ ไม่เกินวันก็กลับมาบานบวมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นี่เจ้าทอสนะครับ ทอสเนี่ยจะมีอาการมากกว่า แอล พี เอส ชนิดอื่นๆที่เลี้ยงในตู้นี้นะครับ ก็ทอสเนี่ยจะมีบางวันที่หุบไปก่อน เหมือนปกติผมจะตั้งไว้ไฟดับ ปิดไฟไว้ที่ตอนสามทุ่มนะครับ บางทีเจ้าทอสเนี่ยเขาหดไปแล้วตั้งแต่สองทุ่มหน่อยๆ หดลงไปเลย เหลือนิดเดียว แล้วพอไฟดับไปปุ๊บสักประมาณสี่ห้าทุ่มผมลงมาดู ก็จะเริ่มบานขึ้นมาแต่เป็นเล็กๆกันนะครับ เล็กมากๆ แล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งไฟติดก็กลับมาบานปกติ ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไร แต่ที่ไม่เข้าใจก็คือ บางทีทำไมหดก่อนเวลา ค่าน้ำก็มีแค่แมกนีเซียมนะครับที่เพี้ยนนะตอนนี้ แล้วก็ค่าความเค็มเนาะผมลืมบอกไปเลย ค่าความเค็มผมตอนนี้ขึ้นมาเป็น สามสิบสองจุดสาม ประมาณนี้นะครับ ขยับมาจากรอบที่แล้วที่อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า สามสิบเอ็ดจุดหก ประมาณนี้ ก็ค่อยๆขึ้นมา ก็จะค่อยๆปรับขึ้นไปให้ไปอยู่ที่ สามสิบห้า คิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกอะครับ <laughs> จากที่เคยบอกไว้จากคลิปที่แล้วก็ สองอาทิตย์อะไรเงี้ย แต่ผมว่าณ ณ ตอนนี้ก็น่าจะต้องใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ ก็ค่อยๆปรับกันไปนะ จะพยายามปรับทีละจุดห้านะครับ ก็คือผมไม่ได้ตอนผมเปลี่ยนน้ำนะครับ ผมไม่ได้ใส่เกลือไป สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะครับ ผมก็ใส่ สามสิบห้า เหมือนที่เปลี่ยนทุกครั้งนะครับ แล้วเหมือนเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับ เพราะเปลี่ยนน้ำทีนึงเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ก็มันจะค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิดนะครับ เพราะว่าการที่ถ้าเราผสมเกลือกับน้ำที่เพื่อมาเปลี่ยนตู้นะครับ แล้วเราไปปรับเป็น สามสิบหก สามสิบเจ็ด อย่างเงี้ย ต้องจำไว้เลยว่ามันไม่ใช่แค่ค่าความเค็มนะครับที่ขยับ มันเป็นค่าสารเคมีที่ขยับตามขึ้นมาด้วยนะครับ พวกแคลเซียมแมกนีเซียม เค เอช ก็จะกระโดดตามขึ้นมา ผมก็เลยเลือกที่จะตั้ง วัดไว้ที่แค่ สามสิบห้า นะครับ ความเค็ม แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนไป ไม่เป็นไร ใช้เวลาหน่อย นี่สตาร์นะครับ สตาร์นี้บานดีมาก แล้วก็เริ่มลามขึ้นมาแล้วนะครับ ผมย้ายมาเนาะ ถ้าเมื่อก่อนน่าจะอยู่จาก อยู่แถวๆนี้ ผมย้ายมาไว้อยู่ตรงนี้ เปลี่ยนที่ใหม่ แล้วก็หินที่เคยอยู่ตรงข้างหลังสตาร์ ก็ผมเอาขึ้นไปไว้บนหิน เอ่อ บนหินนะครับ <laughs> หินปะ หิน หินทะเลนะ <laughs> ลิ้นพันละ นี่ผมก็ย้ายมา เจ้าหินเนี่ย ตอนผมได้มา แฟกละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เล็กนิดเดียวเลย แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นหินเขียวมรกตเวียดนาม ด้วยความที่ผมเพิ่งตั้งตู้แรกนะครับ ผมก็ชอบหิน แล้วก็ไม่ ไม่คิดว่าตัวเองจะเลี้ยงได้เนาะ แล้วก็อยากลอง ก็เลยเลือกที่จะไปซื้อเจ้าหินมรกตเวียดนามนี้มานะครับ เล็กนิดเดียวเองตอนได้มาแฟกละร้อยนะครับ โห แล้วตอนนี้อยู่กันมาประมาณห้าเดือนอะ ใหญ่มาก บานดีมากเนี่ยครับ ยืดแบบสุดๆไปเลยเนี่ย ตอนแรกอะผมตั้งไว้ในที่ที่คลื่นแรงอะจะไม่ค่อยบานขนาดนี้ ผมไปหลบ หลบคลื่นนิดนึงเนี่ยมาอยู่หลังหินโซนเนี้ยครับ โห ยืดดีมาก สวยดีนะครับ อาจจะไม่ได้สีสันโดดเด่นเหมือนหินชนิดอื่น แต่ด้วยความที่อยู่กันมาหลายเดือน ผมว่าก็สวยขึ้นมาเยอะนะครับ ปลาก็โอเคนะครับ แข็งแรงดี ตอนนี้เหลือตะกับเขียวอยู่แค่สามนะครับ <laughs> จากสี่ เสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ ผมก็ไปทำงานเนาะ กลับมาติดอยู่ที่ปั๊มคลื่นด้านหลัง ก็เรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ สู้ต่อไป การ์ตูนหนึ่งตัว แล้วผมไปได้เจ้าเบนนี่ไบคัลเลอร์มาหนึ่งตัวนะครับ มาช่วยกินตะไคร่ในตู้ เจ้าเนี่ยแอบตลอด เนี่ยคือโหมองไม่เห็นนะครับ เขาจะแอบอยู่ในหินตลอดนะครับ เมื่อมีคนมาอยู่แถวๆตู้นะครับ รวมถึงผมด้วย หรือคนในบ้านก็ตามนะครับ ที่มาเดินมากินข้าวอะไรเงี้ย เพราะว่าตู้ผมจะอยู่กลางบ้านนะครับ ใกล้ๆกับโต๊ะกินข้าวในบ้าน แต่ถ้าเกิดเราทิ้งระยะจากตู้นะครับ เขาก็จะออกมาปกติเหมือนที่ผมถ่ายให้ดูใน ใน ในช่วงแรกของคลิปนะครับ <coughs> เขาก็จะออกมาประมาณนั้น อันนั้นคือผมก็ต้องนั่งถอยระยะ แล้วก็ค่อยๆอัดไป ปกติเขาจะไม่ค่อยออกมา ก็ไม่เป็นไรขี้เขินไป กินอาหารเม็ดด้วยนะครับ วันนี้เพิ่งเห็น เพราะอยู่กันมาน่าจะไม่เกินอาทิตย์ ปกติผมให้น้อยเนาะ ผมก็ดูปลาพวกตะกับเขียวการ์ตูนเงี้ยครับ ผมให้ให้หมด ให้เขากินให้หมด ให้แล้วก็ให้เขากินให้หมด แต่วันเนี้ยเหมือนผมลองโยนแรงๆดู พออาหารร่วงลงมา เจ้าเบนนี่ก็ออกมากินนะครับ กินเหมือนกัน กินอาหารเม็ดเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ เผื่อวันหนึ่งไม่มีตะไคร่นะ สาธุ <laughs> อาจจะเป็นไปได้ยากนี่ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาก็จะไปแอบอยู่บนหินด้านบนนะครับ เขาจะไปนอนอยู่อย่างนั้นนะ อ่า เห็นไหมครับ นั่นแหละ นั่นแหละ เขาจะไปอยู่อย่างนั้นนะ ก็เริ่มคุ้นตู้ขึ้นมาถึงออก ตอนแรกไม่ออกเลยนะครับ นึกว่าหายเลย พอจังหวะปรับค่าน้ำ ปรับอุณหภูมิได้ปุ๊บ ผมปล่อยเขาลงไปในตู้ปุ๊บ หายไปเลย ประมาณสามวัน ไม่เจอกันเลย ก็วันที่สี่ วันที่ห้าก็เริ่มออกมา นี่ตอนนี้ก็เริ่มออกมาแล้ว แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหาสำหรับตู้เนี้ยตอนนี้เลยนะครับ ก็คือด้วยทรงของหินผมนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าออกเนี่ยขวางทางคลื่นนะครับ เพราะจากการตั้งหินแบบนี้ของผมอะที่ผมได้ประสบการณ์มานะครับ ก็คือผมไปเอาปั๊มคลื่นไปไว้ด้านนู้นเนาะ คลื่นอะก็จะหมุนวน วนรอบหิน แต่ว่าจะไม่เข้าตรงกลางนะครับ จะไม่เข้าตรงกลาง เพราะฉะนั้นตรงกลางก็จะมีตะกอนเยอะมาก เนี่ยครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ถ้าสังเกตนะครับเนี่ย พวกนี้จะเป็นขี้ปลาทั้งนั้นเลยนะครับ เยอะมาก โดยเฉพาะข้างในนั้นนะครับ จะเป็นแบบเห็นเป็นขี้ปลาเลย ก็คือเวลาเปลี่ยนน้ำอ่ะ ผมก็ไล่ดูดบริเวณนี้ออกให้หมด เก็บให้หมดอะนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อเสียของผม เดี๋ยวผมจะลองย้ายออกไปไว้ตรงกลางเลย เดี๋ยวผมทำความสะอาดเสร็จปุ๊บ ผมจะย้ายเขาจากซ้ายเข้าไปอยู่ตรงกลางตู้ แล้วจะรอดูว่าจะดีขึ้นไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเอาออกเข้าไปอย่างเงี้ยปลาก็จะไม่เข้าไปยุ่ง แล้วก็จะไม่เข้าไปขี้ในนั้นด้วยนะครับ ตอนนี้ตู้เราตั้งกันมาได้ครบ สองเดือนแล้วเนาะ จริงๆครบวันที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนาครับ ครบสองเดือนแล้ว วันนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ วันนี้ผมอัดเนาะ วันที่สิบเจ็ด ก็สองเดือนกับอีกประมาณเกือบๆอาทิตย์แล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ไม่น่าเชื่อ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงปะการังนะครับ ช่วงนี้ที่ผมไม่ลงปะการัง เอ้ย ขอโทษนะครับ ปะการังซะละ ลิ้นพัน ที่ผมไม่ลงปะการังเลยอ่ะ เพราะว่าค่าน้ำผมยังไม่นิ่งเนาะ ก็ยังไม่อยากลงเพิ่ม เดี๋ยวจะรอให้ค่าน้ำนิ่งขึ้นมามากกว่านี้ก่อน พอค่าน้ำดีขึ้นมา เข้ามาอยู่ในระดับที่ผมตั้งใจไว้แล้วปุ๊บ ผมก็จะเริ่มทยอยลงปะการังด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะเพิ่มไฟอีกหนึ่งโคมนะครับ เจ้านี่เป็นตัวเดิมเลย illumagic mini เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งโคม เพราะว่าผมอยากลองเลี้ยงพวกเขานะครับ พวกตระกูลเขา ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ <laughs> เห็นว่ายากมาก ก็ตอนนี้กำลังศึกษาข้อมูลอยู่เหมือนกัน แล้วก็อยากจะลองเลี้ยงดู เพราะไปเห็นมาโหสวยมาก แต่พวกตระกูล เอส พี เอส นะครับ หรือพวกเขาก็จะคนละ feel กันเนาะ ผมว่านะ คนละ feel กับ แอล พี เอส นะครับ เพราะว่า แอล พี เอส จะเป็นอารมณ์แบบพลิ้วๆอ่ะ ส- สยายไปสยายมาเนี่ยครับ นี่ขึ้นไม่แรงมากนะครับ จะเป็นอารมณ์แบบพิ้วๆเนาะ ถ้าเกิดสังเกตเห็นบางตู้นะครับ ที่เขาจะมีทอสแบบเยอะๆแบบ สี่ห้า โครง แล้วก็ มีหลายๆสีอะ โห สวยมากๆ แต่ผมมันชอบมากเลยแบบนั้น <laughs> แต่ว่าก็ไปเห็นข่าวมาแล้วก็แอบอยากลอง ก็อาจจะรอเพิ่มไฟค่าน้ำดีอะไรเงี้ยครับ เราก็จะเริ่มทยอยลง ก็คิดว่า คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เหมือนมาเล่าสู่กันฟังเนาะ อัปเดตตู้ด้วย สอง เดือนกว่าแล้ว สิ่งมีชีวิตนะครับ พวกปะการัง ก็ยังไม่มีการสูญเสียนะครับ ส่วนใหญ่ที่สูญเสียจะเป็นปลามากกว่านะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเคยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลย ไม่ใช่แค่มีปัญหานะครับ แนะนำผมก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ